อ่านะครับเวฟร้อยสิบไอสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ วันนี้เจ้าหนูบอกว่าเจ้าของบอกว่าท่อไอเสียนี้มัน มันอืดอะไรเนาะมันไม่วิ่งใช่ไหม ไม่นาย มันอั้นเนาะ เจ้าตัวก็เลย มาที่มหาท่อไอเสียนะครับอืมท่อมอเตอร์ท่อทัน มีจำหน่าย เอาเอาไปใส่เสร็จ แล้วก็ขับผ่านเบิ้ลตรงนี้สักหน่อยเด้อ จะได้รู้ว่ามันยังไง เอานะเอาไปเถอะเสร็จแล้ว อืม เดินทางปลอดภัยครับ เออประกันประกันท่อถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวแถมประกันท่อหนึ่งก่อน เวลาถอดบางทีมันเบี้ยวแล้วเสียงเสียงไม่ดี เอาวันนี้แถมนะครับประกันปากท่อประดูไฟเลยเนอะ อ่าครับผมอ่าโอเคครับ วันนี้พวกซีลวดนะครับอย่างโอซากิ วอลแม็กอะไรก็มาครบ ยังไม่พอนะครับตัวนี้ชุก เอามาดูสิหอมีสีไหนมาบ้าง ช่วยหน่อยสิ สจ number one โอ้ได้เสื้อมาอีกแล้วไหนมองมานี่สิ โอ้ย ไหนลองทำโลโก้เห็นชัดสิ เออเอาเอาเอาข้างหลังมาดูสิ แม่ได้เสื้อสจมาใส่ อู้ อะไรดอกเอาคอเอาไอ้หมวกมันขึ้นไปหน่อยสิ สจ number one โอ้วุ่นวายไปหมดเลยอะไรดอก อ๋อหุ่นยนต์ถือดาบและมีลูกสูบแหวน อ่ะช่วยเช็คของหน่อย ร้อนถอดออกไป
เดี๋ยวได้ไหมใส่ก่อน
ฮะ
ได้ไหมใส่ก่อน
กลิ่นเจ๊กเด้อนั่นน่ะ
อืม
อ่ะลองดูสิโชคพอดมากี่คู่ อืม โอ้ยังมีอีก สอง สั่งสิบสองคู่เอาแต่สั่งสิบสองชุดมากี่ชุดนู่นทางโน้นอีก อ่าเหลือทางโน้นอีกยังไม่เอามาเช็คนะครับเพราะว่ามันร้อน อ่าดูแน่นอนมากี่ชุด โอ้ลังนี้มาหก มันใส่ได้ลังละหกเนาะ มาดิ อ่าลองนะลองดูไอ้ลังนี้มีสีอะไรบ้าง อ่าอันดับแรกนะครับ พอร์ตสองกี่มิลเนี่ย
สองเก้าห้า
อ๋อสองเก้าห้ามิล อ๋อตัวนี้เอง ตัวนี้นะครับ สีเทาครับ สปริงดำสลักเทา อันต่อมา อันต่อมา
อืม
สปริงดำสลักดำ
ใช่
สลักคือตัวนี้แกนนี้
นะเจน
เออเนาะใช่ สปริงเทา
ไอ้สปริงดำ
อ๋อสปริงดำแกนเทา สลักน้ำเงิน ส่วนตัวนี้ แกนดำสปริงดำสลักแดง อืมครับมีสองเก้าห้ามิลนะครับ ก็ ขายดีต่อเนื่องครับมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับ
มีแค่นี้แหละ
นั่นสีอะไรทั้งหมด
สีเหมือนเหมือนกัน
โอ้ยทำไมจัดสีมาแบบนี้เนี่ยเซลแมนเรานี่ไม่ได้เรื่องเลย โอ้ยมันซ้ำๆสีกันดิ
อืม <laughs>
หรือว่าอยู่ทางนู้น
น่าจะ
ไม่เป็นไรอ้าวสีเดิม มันมาสองสีนะครับ หลังนี้
เหมือนกัน
โอ้โห ไม่เป็นไร มันก็ขายได้อยู่ดี เนาะ เอาจับดูสิ จับสองอันนี้ก่อน
ร้อนร้อน
จะนานว่าเลย ยังไปใส่ทำไม ฮะ
ร้อน
เออ คนละข้างนี่แหละอ่ะ อ่ะวันนี้ สั่งสิบสองตัวสิบสองคู่หน้าสิบสองคู่ ดูแล้วนะครับมาแต่สีนี้ทั้งหมดเลย สีสปริงดำสลักเทา อ๋อสปริงดำ แกนเทาสลักน้ำเงินกับ กับอะไร
สีดำ
สปริงดำ แกนดำสลักแดงครับอ่า อ่ายกทำหน้าปกให้หน่อยสิชึบ ชึบสองอัน
เดี๋ยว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 
อ่ามีจำหน่ายจริงๆอ่า ทางร้านมีทุกสีนะครับแต่โซนลงใหม่นี้ได้มาหลายคู่ได้มาสิบสองคู่นะครับมาเฉพาะสองสีนี้เท่านั้นนะครับ อ่าไม่เป็นไรครับมาเลือกชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอืม คนได้เสื้อใหม่